สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กันแล้วนะคะกับช่อง idea ida มันมาแดกอิดกันมาชแนล วันนี้เราก็จะมาเดินทั่วบ้านแบบเดินทั่วบ้านคือแบบเยอะมากนะคะว่าของเราก็จะแบบรกมาก แล้วเรา ฟ้าปากเราม่วง <laughs> ม่วงฟ้าเอ้ย ใช่เลย กลับมาก่อน ไป ตัง
แม่ว่ารถเข็นนี้ออกไปไหม
นึงนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเรามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบบว่าเกมที่เราชอบเล่นนะคะเดี๋ยวเรามานะ แม่ ทำไม ที่ของมันมีสลามเฉยเลยอะ
สลามคืออะไร
ก็แบบ ที่มันมีเชื้อโรค
เสื้อ ไหนอะ
ที่มันมีสลามเลย
ไม่ใช่
แต่ไม่ได้สลาม รู้แล้วอะไร ที่หนูไป ร้านอันนั้นอะมันติดทุกอย่างมาเฉยเลย
หรือว่าน้ำตาลใช่ไหม
จะเก็บเสียง มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือที่ผิวก็คือของเราเนี่ยคือขาวขึ้นนะคะเราใช้ ขาวขึ้นเราอันนี้ค่ะคือเกมนี้ แบบเกมให้วงกลมอ่ะให้วงกลมทั้งหลายอ่ะ ข้ามมาตรงที่มันจะเป็นแบบ อะไรอ่ะมันเป็นแบบเสาอ่ะ ไม่ได้อ่ะ ได้ปะ หาไปจ้ะ แล้วมันติด หรือเปล่า ทุกคนมันติดแล้ว โอเค โอ้แล้วคือตกใจมากแล้วเราไม่เอาดีกว่าอันนี้คือตอนที่ไปเรียนเราต้องใส่ไปแทบทุกวันนะคะ ถ้าเดี๋ยวเราไปแล้วขอไปทำอะไร
อย่างนี้ไหมลูกไปอย่างนี้ไหม
ไม่
แม่ทำอย่างนี้ให้เอาไหม
ไม่ได้หรอก ไอ้ได้ไหม เลมอนไหม
เอา
ก็ แม่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่
แม่ไอ้ได้
เดมอนคืออะไร โดเรมอนเหรอ
ใช่ มาแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอะไรให้ทุกคนดูกันหน้านะคะ
เดี๋ยวให้หนูดูน้องอย่าให้น้องกินได้ไหมแม่จะตักข้าวมากินด้วย ไม่ต้องหนูไม่ต้องมาขยับน้องนะลูกนะนั่งอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวมันตกมานะโอเคนะ
โอเคอันน้องเรา
แล้วก็เขย่าให้น้องก็พอแม่ล็อกไว้ แป๊บเดียวนะลูกนะ ไม่ต้องอุ้มน้องนะ
มีไหน แล้วเราขอไปดูนะแป๊บนึงนะคะ แล้วมาต่อ เอากัน โอเคค่ะทุกคน น้องเราอยากออก นี่ค่ะน้องเราอยากออกกล้อง น้องอยากออกกล้องเหรอ โอ้ยน้องเราอยากออกกล้องทุกคนวันสบายสบายของเรา วันสบายสบายของเราอยากทำอะไร ดี
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงขวดน้ำ
โอ้ย
โอเค
ตกใจนึกว่าน้องตก แม่ขวัญเลย
ฮะ
idea เนี่ยทำหัวใจแม่วาย
<laughs> อะไรแล้วก็เห็นกันน้องกินด้วย เห็นจะน้องกินด้วย อะไรอ่ะ
แม่พะโล้หนูแหละ
อ๋อไม่เอาละ
ห่วงน้องไงลูกน้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จักรแลยัดไส้ <laughs> อันนี้นะคะก็จะหนักที่ใช้อะไรทำให้ผิวขาวเหมือนกันนะคะ 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จักรแลยัดไส้แล้วทุกคนงงว่าจักรแลมันจะยัดไส้ทำไมโอ้โหก็จะเหลือน้องเอามาแต่เยอะเชียว นี่ค่ะก็ทาได้เลยนะนี่ กลิ่นหอมมาก นี่ค่ะ ทาแขนทาขาทาหัว ทาหัวก็ได้นะให้หยอกก็ได้นะคะอย่าไปทาหัว ทาขา ทีนี้คือเราแบบเป็นคนที่แบบผิวขาวมากเพราะแบบ เราใช้แบบไม่จริง ถ้าเราจะให้ทุกคนพิมพ์มานะว่าถ้าเกิดทุกคนโต ทุกคนอยากจะเป็นอาชีพอะไรถ้าเกิดเราอยากเป็น หมอนะคะเพราะหมอก็เรียนเก่งอยู่นะจริงๆเรามี3อาชีพก็คือ1พยาบาล2ครู3 doctor ก็คือหมอนั่นเอง สีไม่มีนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ นี่เล็บเป็นไงทุกคนเล็บเราสวยปะ มีคนใครว่าเล็บเราสวยบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะใช่ปะ เข็มเตเดมเล็บหาย โอ้ยทำไมเหลือแค่นี้ละ มาใส่เมื่อวานใช้เยอะก่อน เมื่อวานใช้ก้อนประมาณนี้แหละทุกคน กรีดก็บอกออกลูกทำไมกรีดบอกออกอีกล่ะคะ แอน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  อันนี้คือโน้ต อันนี้คือโน้ตของเรานะคะทุกคนที่เราสามารถ ที่เราแบบเอาไว้โน้ตอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ตามนี้เลยอุ้ย นี่แบบโน้ตของเราแบบมีเยอะมาก วันหนึ่งคุณครูให้ใช้โน้ตเยอะหรออะไร วันหนึ่งคุณครูให้ใช้โน้ตเยอะหรอคะทำไมถึงพี่ต้องเตรียมไป ว้าว ที่พี่ต้องเตรียมไปโรงเรียนเพราะว่าคุณครูให้ใช้โน้ต คือให้ใช้โน้ตคือพี่เรียนแบบเอาไปทุกรอบแต่คุณครูให้เขียนทุกวันว่า วันนี้ฉันทำอะไรแล้วพรุ่งนี้ฉันจะมีความสามารถอะไรอีกต่อไป จริงๆก็ไม่ต้องเขียนหรอก ปิดตรงนี้ใช่ไหมเอาลืมนะปิดตรงไหน อันนี้นะทุกคนมันแบบมันใช้ดีมาก ทุกคนน่ารักมันดีมาก นี่ของทุกคนหน้าเรา <laughs> อุ้ย อันนี้คือ ภาพที่เรากำลังอัดคลิปอยู่นะคะเรากำลังอัดคลิปอยู่ทุกคน แล้วเขาไม่ต้องสนใจอะไรหรอกนะที่เราอัดคลิปอยู่เพราะว่ามันเป็นเพราะเราอะ อยากเป็น คือต่อไปต่อมาอยากเป็นด็อกเตอร์จะได้เป็นเนี้ย ก็คือ ตอนโตอะอยากจะเป็นด็อกเตอร์แต่ไม่ถึงมาทำ YouTube ได้ งงเลย อยากเป็นด็อกเตอร์แต่ไม่ถึงมาทำ YouTube ได้ เรื่องนี้เห็นทุกคน นี่แหละ
ลูกขนมลงขนมเลก็ไม่กินเหรอลูก
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกยัดไส้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงพอใจนะคะ one two three พอใจหรือยังหรือยังไม่พอฉันคงต้องการท่านจะบอกให้เรามาจะแลกใจทำไมไม่ยอมมาเราแค่รักเราเสียก็ไป สนุกใช่ไหมที่ทำให้ฉันต้องเจ็บ สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง รักที่เธอทำฉันเธอยังไม่พอใจอีกใช่ไหม หรือจะฆ่าฉันให้ตาย ให้ฉันเสียลมหายใจอยู่ตรงนี้ สะใจไหมคนดีกับวิธีเธอต้องการ เย้ เราจะเปลี่ยนคลิปเป็นคลิป idea พาหาของเล่นแหละ หาของเล่นแย่งกันระหว่างรอแม่ อะไรดีอ่ะ มันคลิปมันจะนานเพราะเราหาของเล่น หาของเล่นเล่นอยู่นะคะ ไม่มีของเล่นหรอ จะเสกพี่มาให้เป็นมาดู โอ คนเดียวนะโมนะโม love you love you
เพลงอะไรเนี่ย
แบบนั้นอันนี้ค่ะคือปากกาที่เราไปโรงเรียน
นะโมนะโมอะไร
แทบทุกวันนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกแอบเอาไปเล่น ไม่เราเขียนไม่ได้ อันดำบ้างอันดำก็เขียนไม่ได้ทำไมมันเขียนไม่ได้ นี่ทุกคนเขียนไม่ได้เลยเขียนไม่ได้เลย อันนี้คนเราเขียนกับมือแล้วนะคะนี่เขียนกับมือก็เขียนไม่ติด ไม่งง จะเสกพี่มาให้เป็นมาดู IPO เธอคนเดียวนะโมนะโม love you love you อยากเล่นให้ในที่นี่จะเสกให้พี่มาแล้วกันนะ แม่จะเอานม ใส่แก้วนะ เอานมใส่แก้วนมโรงเรียน ครับ เราจะมาบอกว่าโอ้ยกล้องกับพัง เราจะมาบอกทุกคนว่าทุกคนชอบกินนมโรงเรียนหรือเปล่าคะส่วนของเราคือเราชอบกิน คือตอนเด็กเราไม่ชอบกินหรอกแต่ว่าตอนโตน่ะคือแบบ มันเหมือนว่าเรากำลังกินช็อกโกแลตนมช็อกโกแลตอยู่ในมหาสมุทรเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไม่ชอบนะ ไม่ค่ะนมโรงเรียนของผมไม่โรงเรียน
อืมอืมอืม
ข้างในเป็นนมนะคะทุกคน
มาแล้วลูก อืมนี่ไง
<laughs>
นี่คะ
อร่อยมาก
นี่ไงลูก อืมอืม
นี่ โอ๊ย โรงเรียนนะ เห็นกันเป็นนมโรงเรียนหรือเปล่า ข้างในเป็นนม อร่อยมาก เหลืออีกเยอะเลยทุกคน หมดแก้ว นี่ทุกคน ไม่เหลือแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่ะอุ้ยเดี๋ยวเราค่ะเอาไปเก็บก่อน ไม่เหลือจริง นี่แหละ ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะคะ แชร์คลิปสนุกๆจากช่อง idea ida มัมนางแดดอีกคนมา channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบคอมเมนต์ของเราด้วยนะเดี๋ยวเราจะกดคอมเมนต์นะคะ รักหนูอยู่ตรงนี้นะคะบ๊ายบายอุ้ยปลาไป15ลูก